สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อยากร่วมสนุกจัดไป บี เค แปด ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้สนใจ แอดไลน์ บี เค แปด New เริ่มต้นกันที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอาจพิจารณาไม่ใช้ออปชั่นทีมในการขยายสัญญาของดาวิด เดเคอาโกลมือหนึ่งของปีศาจแดงออกไปนานกว่าซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ครับจึงเล็งที่เจอร์แดนพิกฟอร์ดค่ายเอเวอร์ตันดีกรีทีมชาติอังกฤษตัวจริง รายงานจากเทเลกราฟครับว่าบอร์ดบริหารของปีศาจแดงนั้นกำลังหนักใจกับผลประกอบการซีซั่นก่อนขาดทุนอย่างมหาศาลจึงต้องรัดเข็มทุกมิติครับหนึ่งในนั้นคือรายจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะแพงที่สุดของเบอร์ต้นๆอย่างดาวิด เดเคอา ที่ตอนนี้นะครับเจ้าตัวนะครับย่างเข้าสู่วัย สามสิบสอง ปีที่ฟันจากทีม สามจุดห้า แสนปอนด์ต่อสัปดาห์ด้วย ดังนั้นฤดูกาลนี้ครับจึงเป็นการทดสอบสำคัญของดาวเตะชาวสเปนิชและหากว่าฟอร์มนั้นต่ำกว่ามาตรฐานแล้วทีมพลาดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็คงทีมนั้นก็คงไม่มอบออปชั่นในการขยายออกไปเพื่อเป็นข้อผูกมัดในฤดูกาลหน้าปล่อยเข้าตลาดฟรีเอเย่นส่วนทายาทมือหนึ่งของโอลด์แทรฟฟอร์ดครับมองไปที่พิกฟอร์ดครับที่ซัมเมอร์นี้จะเข้าสัญญาปีสุดท้ายครับค่าตัวต่ำกว่า สิบห้า ล้านปอนด์อย่างแน่นอนครับเอาละครับนี่การอัปเดตข่าวสารของปีศาจแดงครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ